ครั้ง
นะครับ
เฮ้ยดาบ
วันนี้เราจะมาเปิดตัวละครนะครับผม
ได้ช้า
กับตู้วุฒอ่ะ
เฮ้ย ตู้อะไร ตู้ดิเรก
ไม่ใช่
ตู้ Raiden เหรอ?
ตู้ดีเล็กเฉย อืม ชื่อ Raiden
ชื่อ Raiden
อืม
น่ารักจุงเบย
Raiden หรือเรียกพี่ว่าพี่เมย์
เฮ้ยพี่เมย์เหรอ
อืมอันนี้เราเปิดมาแล้ว
ไม่มีครับ
สามสิบห้า อ่ะ สามห้า
กดเถอะ มา
มา เริ่มดิ
กดสิบสาม ทีก่อน จะได้ลุ้น ห้า ทีทีหลัง
ห้าที กดอะไร ห้าทีก่อนเหรอ
เออ กด กด สามสิบ กดไปก่อนสามสิบ
สามสิบแต่ว่า
เออ
สีทองออกเลยเนี่ย แล้วนี่ได้ตัวนี้ด้วยเนี่ย เขาเรียกว่าสลิม สลิม Raiden เนี่ย
ตัวไหนสลิ่ม
เนี่ย เนี่ยนะ ตัวใหม่
ทำไมต้องสลิ่ม Raiden น่ะ
แล้วเราเป็นนายพลมั้งเนี่ย นายพลเป็นมือขวาของ Raiden ไป support กันได้
เหรอ
อืม ไป
อันนี้มึงกดยังเนี่ย ทำไมมันค้างอย่างวะ อ๋อมันไม่ได้กด
นี่ไง มา เอาดิ
แล้ว จัดมาดิไอ้เหี้ย เฮ้ยอ๋อม่วง
นี่เรา
ยังยัง
ม่วง ม่วงม่วง
มาไม่อะไร
ม่วง ม่วง ม่วงม่วง
โอ้โห ไปหนึ่ง เอ้ย โอ้โห
โอ้โธ
ไอ เอาจริงนะ ไอดาบเนี้ยมัน ไม่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เลย สุ่มแรกๆเนี่ย ไอเดอะเบลเนี่ย ต้องรอดูตัวสีดาวที่มันเกี่ยวกับเลือดอะไรเงี้ย
ฮัลโหล ยังไม่มีตัวละครเลยนะ ดูดิ
เออว่ะไม่ใช่ได้ได้แต่อาวุธนะ
สี่ดาวเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่า สี่ดาวที่มึงว่านี่คืออันเดียวอันนั้นน่ะ
เฮ้ย เซี่ยงหลิง
เฮ้ย
ได้อยู่
เอ้ย
เซี่ยงหลิง
เซี่ยงหลิง
ซิ่งหลิง
หมี เซี่ยงหลิง หมีพ่นไฟ ไป
สวย ได้ม่วงตัวเดียว อย่างคุ้มควย
ม่วงตัวแล้วก็อาวุธไง เดอะเบล
โอ้โหล้วนๆเลยว่ะ
อ๋อม่วงตัว อาวุธตัวหนึ่ง
เอาละ ทีนี้ก็เป็น สี่สิบห้า
เอาละมา
สี่สิบห้าแล้ว อ่ะ
สี่สิบห้า
ไปเลยโอ้ย
เจ็ดสิบ ปาบ
ม่วงไหม ม่วงไหม ม่วงไหมไม่ม่วงอะ
ม่วง
เอ๊ย ไม่ม่วงพูดผิด ไม่ ไม่ทอง
โอ้ ม่วงไหมก็เนี่ยม่วง
มันก็ต้องม่วงอยู่แล้วไอ้เหี้ย ลืม
เฮ้ยม่วงสองเหรอ
ไม่ใช่ ยัง อันนี้เป็นสามดาว
ใช่
อันนี้ฟ้าฟ้ารัวๆ นี่ก็ฟ้า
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 <giggles> กูว่า
นี่ก็ฟ้า
นี่ก็ฟ้า
กูว่า สี่ดาวอันเดียวแน่เลย <chuckles>
อีกแล้ว
นี่ไงม่วง
ฮัลโหล
เดอะเบล
เดอะเบล ชื่อนี้ เฮ้ย เดี๋ยว มันใช่เหรอวะ ฮะเดี๋ยว
เฮ้ยจริงว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีตัวละครเลย ไอ้เหี้ย น่าสงสารว่ะ
อ้าวไอ้ไกด์เลยชิบหายแล้วมึง
เอ้าเดี๋ยวตู้วุฒมันก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เหี้ยไกด์อย่างเกลือ
ทำไมมันออกอันนี้วะ
ไอ้เหี้ย ไกด์อย่างเกลือ <chuckles> ไอ้เหี้ย วันนี้เกลือจังวะ
ไอ้ไกด์งงเลยอะไรวะเนี่ย
อะไรอะทำไม
นี่มึงกดสอง ทีมึงเกลือแล้วนะเนี่ย มึงเกลือ สอง ทีเลยเนี่ย ตัวละครมาตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
อะ
อะไรทำไมตัวละครมีมีแต่ตัวไม่มีแต่ดาบอะไรเงี้ยมีแต่อาวุธ
อะไรเนี่ย อาวุธก็ไม่ได้ใช้นะ ทำไมมัน ที่จริงมันต้อง ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ มันเรทอัพเดี๋ยวขอแป๊บนึง
สี่สิบ
รายละเอียด เหรอ
นี่มึงเล่นลิ้นแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ ดาบมันเพิ่มด้วยเหรอวะ
นั่นดิ
เอ๊ะ
ไม่ ไม่เห็นมันบวกเพิ่มเลย
เนี่ยอาวุธเนี่ยอาวุธเต็มไปหมดเลย
อืมอาวุธสามดาว
ไม่เห็นมีบวกเพิ่มเลย
เนี่ยอาวุธเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยอันนี้สามดาวตัวละครสี่ดาวตัวละคร
เนี่ยเหรอ เนี่ยอาวุธ
เออเนี่ยอาวุธเต็มเลยเนี่ย
เอเวอร์ไนแต่มันไม่อัพนะ มันก็น่าจะได้
เนี่ยเดอะเบลเนี่ยเดอะเบล
มันไม่อัปมันไม่เขียนอัปอะ
เออมันก็
เดอะเบล
เนี่ยถ้าเกิดเขียนอัปจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมัน
เออ
โอ โอกาสได้เยอะอะ
อะไรอ่ะ ฮัลโหล <laughs> มันในนี่วะ มันออกผิดตู้
<laughs>
เขาเรียกว่านอกเลทไม่
ปะเนี่ย
เหี้ยโดนเล่นลิ้นเสียแล้
เขาเรียกว่านอกเลท มันนอกเรตเว้ยมันนอกเรต
อันนี้เมื่อกี้สี่ห้าใช่ไหมต่อไปก็ห้าห้า
ไม่ อันนี้ เอ่อ ห้าห้า นี่ หกห้า แล้ว
หกห้าหรอใช่เหรอหกห้าหรอ
โอ้โฮ
หกห้า ต่อไปอีกห้าที
เกลือ
จำได้
เกลือเลยเค็มปากอีกแล้วมาหนึ่ง
เอาไป
ยังหนึ่ง
เซี่ยงหมิง
อันนี้ หกห้า แล้วก็อีก ห้า ทีครบ เจ็ดสิบ
ไอ้ไกเกลือ
เอา
ไม่มีไม่ไม่มีตัว
เอาเข้าไป
เกลืออีก
ละครเลยเหรอวะ
อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ม่วงสอง
ดาบ ม่วงสอง
เฮ้ยมันเกลือจังวะ
โอ้ย
ไม่มีตัวละครเลยเหรอวะ
เค็ม เค็มปากเลย
กูว่า กูว่ามีโอกาส เจ็ดสิบ ที แล้วมึงอาจจะไม่ได้ <chuckles> มีโอกาส เพราะมึงเกลือมาก
เอาล่ะ
ไปอีก ห้า ที กดทีละ หนึ่ง พอ ได้เวลาลุ้นเสียแล้ว ได้เวลาฮีโร่
โอ้ยไปไปข้ามเลย
ไปครับ
เกลือล่ะ
เอาเกลืออีกทีอ่ะ
เกลื อ
สอง ไม้ สาม
ก็เกลืออีก
ไอ้ยังเกลือ ไอ้เหี้ย
เกลื
สี
อ
่ กูว่าไม่ได้ เจ็ดสิบแน่เลยว่ะไกด์
เกลือ
กูว่า แปดสิบ
ต้องเจ็ดสิบสิวะเราต้องเชื่อมั่น
เกลือ
ห้า เนี่ย รอบนี้ต้องได้ถ้าเกิดมันไม่ใช่อะ
อ่ะห้า
นี่ไงเชื่อ
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่
มั่นในตัว
เกลือไอ้
ห้า
ฉัน
เหี้ย เกิน เจ็ดสิบ ไอ้สัตว์ ไปมึงกด สิบ เลยเนี่ย ไม่ต้องรอเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย
เชื่อมั่นเป็นไงล่ะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นหน่อย
ตรง
กูว่าอันนี้รอบนี้ได้ รอบนี้ได้ รอบนี้ได้เว้ย
เฮ้ย
นี่ไง
มาแล้ว เอ้ยรอบนี้ได้แต่มันการันตีอยู่แล้วอันนี้คือไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่วะ
อันนี้คือ อันนี้คือการันตีเหรอ
การันตีไม่ค่อยเท่าไร
อืม
ใช่ไหม?
ซูโคสมีแล้ว
ตัวอะไรอะอ๋อ ไม่ใช่ Sucrose
เต็มเลยเนี่ยซูโคสเนี่ยหลายแพทย์เหลือเกิน
ไอ้ไกด์มีซูโคสไง
เออทำไม Sucrose มันเยอะจัง
เออ มาแล้ว
เฮ้ย เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ล่ะ
มาแล้วๆ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะไอ้เหี้ย
อะไร
เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
นี่ไงโอ้ยอย่างเฟี้ยวบอกเลย
เฮ้ยนี่เออ
โอ้โฮ การันตี
ได้แล้ว
โอเค ต่อไปก็คืออาวุธใช่ไหม?
ไปอีกเจ็ดสิบทีไป
มาแล้วหนึ่ง
ไหน ๆมึงก็ ไหน ๆ มึงก็ไอ้นี่แล้ว เจ็ดสิบ ทีไปอีกรอบหนึ่ง
เกินโหทีนี้ก็เหลืออาวุธแล้วทีนี้คือเราได้การันตี
เออ
ในมีวิธีแห่งเทพ ต้องเลือกด้วยนะว่ามันการันตี
เฮ้ย
อ๋อ เลือกการันตีเหรอ?
ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจ มันใช่ใช่มันเลือกการันตีแต่มัน จะได้ง่ายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เนี่ยหากไม่ได้ทำการเลือก
ถ้าเลือกการันตีปุ๊บได้อาวุธอื่น ๆ ไอ้เหี้ย ฮา
ดีมาก เนี่ยขอให้มันแบบการันตีเลยเนี่ย
อะไรอะ ท่าชะตา
แต่แต่ไอ้ตู้วุฒอะคือมันได้ง่ายมากเลยนะเลยเอาจริงๆเนี่ยนี่ก็
อืม
ที่จริงมันต้องโผล่ตู้นี้ดิเบลไปโผล่ตู้นั้นเฉยเลย
ไปกดเลยไม่ต้องรีรออะไรเหี้ยอะไรแล้ว
ไปไม่ต้องรีรอ
กดเลย
นะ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  ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ออกเฟเวอร์ไนท์กับธนูสกิฟายอะไรนั่นนะ
กะโหลก กะโหลก
โอเคทีนี้สิบละ อ่ะไปอีก จะเกลือตู้วุฒนี่แหละประเด็นไปข้ามไปเลย ไลออนรอก็มีแล้ว
เกลือลอย ๆ เลย เกลือรัว ๆ
โอ้ยหลายแพทสามหมื่นเพชร
อื
นี่ก็เกลือว่ะ
ม เกลือว่ะสามสิบ
เอ้า
แล้วนะ
เอ้า
อ้าว
นี่ยังจะโผล่มาตรงนี้ อีก
What the fuck
แล้วก็เดอะเบลก็ยังจะโผล่
อ้าวถูก
รู้สึกเป็นของคู่กันเลยเนี่ย เสี่ยงหลิงซีหกแล้วมั้งเนี่ย โอ้
ไปอีกทีหนึ่ง
ยเอาละ
กูว่าออกแล้ว รอบนี้ออกแล้ว กูว่ารอบนี้ออกแล้ว
ตัววุฒ
ออกแล้ว ออกแล้ว ออก
บอกอุตส่าห์บอกออกง่ายแท้ๆ ดูยังไม่ออกเลย
ไม่ออกเห
นี่ไง
สี่สิบ
รอ?
เลือดเกลืออีกรอบหนึ่ง
แล้วเนี่ย
นี่ทำไมมันเยอะจังอะ
ฮัลโหล เออแปลกๆแล้วว่ะ
แปลก ๆ ว่ะ มึงเกลือเกินไปเปล่าเนี่ยวันเนี้ย
เอาล่ะ
เค็มแล้วเนี่ย
ไกด์
รู้สึกสัมผัสได้แบบเค็มเนี่ยปากเนี่ย
<chuckles>
ดูดิฮัลโหล
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ยังเกลืออยู่เลยอะ
เฮ้ยทำไมมันออกยากอย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
แต่แต่ไอ้ตู้วุฒอะคือมันได้ง่ายมากเลยเลยเอาจริงๆเนี่ยนี่ก็
อืม เอาคอนเทนต์เปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย เกลือจัด
นี่มันคอน
ทำไมไอ้ตอนนั้นมันออกง่ายออกดีจังวะอีกแล้วดิวดาบนี้เนี่ยขันห้าแล้วเนี่ย
The Bill <chuckles>
ที่อย่างเกลือไอ้สัส
ไอ้ไกด์แม่งทำคอนเทนต์ทีเกลือเลย อัดวิดีโอ เกลือเลย
เออ
<chuckles>
ลุงงี้แอบเปิดเองดีกว่า
โอ้ ว่ามันเป็นเพราะคอนเทนต์
โอ้หมื่นห้าหายไปแล้วหมื่นห้า
มึงจะทำคอนเทนต์
เอาล่ะ ไอ้ไกด์ร้องไห้เลย
เหี้ย กูสงสารแทนเลยออกแล้วเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วทอง
ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
เอ๊ะ
ลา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 หอกหอกหอก
ออกแล้วออกแล้ว เนี่ย อันเนี้ยได้ลุ้น อุ๊ย
เฮ้ย
<laughs>
<chuckles> ไอ้เหี้ยไกด์มึงเอาคอนเทนต์แล้วแหละไอ้สัส
นี่หอก นี่ไงหอก
อะไรเนี่ยโอ้โห
<chuckles> เหี้ยมึงเอาคอนเทนต์เปล่าเนี่ย
ดาบดาบนี้ตาม หลอกหลอน
The Bill ดาบคู่บุญด้วยเหรอไอ้ไกด์ดาบ
ไอ้ เหี้ย
ดาบคู่บุญ
โอ้โหธนูเอ้ย
<chuckles>
สมุด
<chuckles> เกลือจัดไอ้เหี้ยเกลือ
โอ้เกาหัวเลย อื
นี่เรียบร้อย
ม โอ้โหเนี่ยหนึ่งทับสองเห็นป่ะดู
เอา
อือหือ
เหี้ยไกด์โคตรเกล
เอาล่ะ
ครึ่งทางแล้วว่ะมันต้องสุดว่ะมา
ือ
โอ้ยไปแล้วสองหมื่น
มาสิมา
เลยข้ามมาเลย
อ้าว อ้อ ถ้าเกิดว่ามัน สมมุติว่ามันเต็ม สอง มันทำ
มันก็จะการันตีมันน่า สาม
เนี่ยค่าชะตาเหลืออีกสอง
อืม
เหลืออีก หนึ่งแสดงว่ามันการันตีรอบที่
เหลืออีกหนึ่ง
สอง ว่าได้แน่นอนเปล่า?
ไม่น่านะคิดว่า อะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้ยเพชรที่สะสมมา
<laughs> เค็มปิ๊ดไอ้เหี้ย <chuckles> เค็มปิ๊ด
โอ้
อย่างเค็ม
โหยี่สิบแล้ว
The Bill ชัวร์ เฮ้ย ไม่ไม่
ไม่ใช่
The Bill
โอ้โห
แล้ว
ดาบเล่ม เล่ม เล่มเมื่อกี้เลยนี่หว่า
ทำไมมันดูเกลือขึ้นตั้งแต่หลังจากที่กูไม่ได้เล่นวะ
แค่นั้นน่ะสิ
หรือมันเป็นเฉพาะมึงหรือเปล่า?
ตั้งแต่ปรับเรตนั่นแหละ <chuckles>
เป็นแค่มึงหรือเปล่า?
ไม่รู้ว่ะ อ่ะเปิดแล้ว นะทองไม่ทองเลย
ไม่ลองว่ะไอ้เหี้ย
มีโนเอลมาเฉย
<chuckles> ไอ้เหี้ย เกลือจัด เออ
ไม่ หอกเล่มนี้ออกมาแม่งทองแบบเบลเลย
เอาเหอะๆ
The Bell เลย
ทำไมของมันทำไมเอาตู้มันออกยากจังวะฮัลโหล โอ้โหจะหมดละเพชรที่สะสมมา
แกแทบร้องโอ้โฮไม่ออกอีก
อือหือม่วงอีก
อื้อฮือ
เปรตจริง
โอ้โฮ นี่เหลือเท่าไรวะเนี่ย ดูทรง
ๆห้าพันละ
โอ้โฮ จบแล้ว ไม่ได้ตัวละครอีกตัวหนึ่งแล้วแหละ
ก็นั่นน่ะสิ ซื้อไปเลยแล้วกันสิบสอง อ่ะไป
อือ
ต้องได้หอกเหรอวะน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 ะเออทองมาแล้วมา
ฮะ
ได้เวลา
ฮะ
สักพักหอกหน่อยเร็ว
เฮ้ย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 
ไม่หอกไม่หอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยัง
อุ๊ย
เฮ้ย
ม่วง
ยังยัง ยัง
เอ้ยนายน้อยมาทำไม
เฮ้ย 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 เหี้ย
เฮ้ย ๆ
เฮ้ย ๆ
สุดท้ายสุดท้าย
เฮ้ยโอ้ยสุดท้ายเลยปะเนี่ย
เฮ้ ย ๆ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 
สุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย
โอ
ไอ้
โอ้โฮ
้ย
เหี้ยได้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ไกด์ได้คนละอันฉิบหายแล้ว
คนละอันเนี่ยไม่เห็นอยากได้เลยงะ
ไอ้ไกด์
<laughs> เกลืออีกแล้วไอ้เหี้ย
ได้คนละดาบ
อยากได้อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ไอ้เหี้ย <chuckles>
เออ เฮ้ยสองแล้ว
นี่ไงเต็มแล้วเนี่ย อันเนี้ยเต็มแล้วมั้ง
เออเต็มแล้วเนี่ยต่อไปก็การันตีว่ะโอ้โหแล้วไม่จะ
อันเนี้ยนี่คือได้แน่เลย นี่คือได้แน่
อุ๊ย แต่ว่ามึงได้ สอง ดาบเลยนะไกด์
แล้วเพชรมันจะพอไหมเนี่ยทีนี้
นั่นดิ
นั่นดิ เอาล่ะเอาล่ะ
มันกดมันการันตีกี่ทีอะ มึงลองนับประวัติดูดิว่าประมาณกดกี่ทีมันถึงจะได้ดาบ ห้า
โอ้โหมันอ้าวอันนี้มันต้องรออีกถ้าอย่างเงี้ยต้องรอชั่วโมงหนึ่งถึงจะมีขึ้นโอ้โห
อ้าวเหรอ งั้นกด กดเถอะ เหี้ย โคตรเกลือ
เออโคตรเกลียเลยอยากจะไปหาเปิดคนในกลุ่มเขาบอกอยู่อย่าไปหาเปิดกันนะครับ
<chuckles>
เอาล่ะ ไอ้ไกด์ต้องเปิดแล้ว ต้องเอาดาบเท่านั้น
ไอ้เหี้ย กด สาม ทียังติดเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เดี๋ยวเบลรัวๆหมดเลยหมดหมดหมดวันนี้หมด
เหี้ย แพตช์ แพตช์ เหี้ยนี่เกลือจัด เหี้ย กูชอบว่ะ ดองมาตั้งนาน
อื
มา
เกลือแดก
ม เข็มปิด
ตอนสุดท้าย
ไหนวะรอบสุดท้าย
<chuckles>
สามสิบแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ออกเลยว่ะยังมีอีกก๊อกนึงอะ
โป๊ะ ไม่ออก เรียบร้อยแล้วคือ
เออ มันยังมีอีกก๊อกหนึ่งนี่
ไหนวะแล้วนึง
นี่ไง
ไอสองพันเจ็ดมีอยู่สองพันเจ็ด
ตอนสุดท้ายเหรอ?
อ้าว มึงเติมเข้าเหรอ หรือมึงทำอะไร?
ไอ้นั่นไงไอพรอ่ะ
อ๋อ พร
อืมเนี่ยโอ้
พรสี่เลยเหรอ?
ยที่จริงเพชรก็จะใช้แบบซื้อแบบพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้ costume แต่ช่างมัน
<chuckles>
ต้องก็ต้อง
ได้เวลาเกลือ
ของก่อนจังหวะนี้
ได้เวลาฮีโร่
ไม่
เขาจะ
เกลือแดก
ออกว่ะ
โอ้
<giggles>
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไกด์เกลือแดก
น้ำตาจะไหล
นี่ไง ได้เติมความหวานเลย หาย หายเกลือ
โอ้โหหมดหมด
ชูโคส
ศูนย์ ศูนย์
พันสองเพชรเหลือพันสอง
ศูนย์ศูนย์ เหรออะไรวะ โอ้โฮ ดูดิ จาก จาก สามหมื่น อะ เหลือ ศูนย์ศูนย์อะ
มีอีกก๊อกไหมแล้ว
นี่ไง
มีมี
โอ้ มึงเอาหมดเลยเหรอ?
เออหมดเลย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เห
มันการันตีแล้วอ่ะโหอย่างไอ้นี่เลยยังไม่ออกอ่ะ
ี้ย ก็ยังเกลืออยู่อะไอ้สัส
ไม่เกยอีกอะ โอ้โฮ
อะไรเนี่
เรียบร้อยเอาคอนเทนต์นั่นแหละ
ย
คนคนนี้ ไอ้เหี้ย